สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผม salvia the magician วันนี้เดี๋ยวผมจะสอนกลไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นกลไพ่ที่เหมาะสำหรับการสังสรรค์งานเลี้ยงในช่วงปลายปีนะครับมากับญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่นะครับอุปกรณ์คือไพ่หนึ่งสำรับนะครับเป็นไพ่ ที่ ต้องครบ52ใบนะครับถ้าใครมีไพ่แล้วก็เอามาฝึกตามไปได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับ YouTube ตรงคำอธิบายประกอบนะครับคลิกเรียนสินค้าจาก Lazada เป็นไพ่กระดาษสารใยผ้า Bicycle แบบนี้เลยนะครับเป็น ไพ่ยี่ห้อที่นักมายากลทั่วโลกนิยมใช้นะครับไพ่เนี่ย ครบ52ใบนะครับเดี๋ยวผมคัดโจ๊กเกอร์ออกก่อนโจ๊กเกอร์ไม่ใช้นะครับ โจ๊กเกอร์เอาออกนะ เราแบ่งไพ่ออกมาเป็น สองกองนะครับ โดยไม่นับโจ๊กเกอร์นะครับมาแล้วเราก็สับนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน สับแบบนี้เราจะสับเองหรือว่าให้ผู้ชมสับก็ได้นะครับถ้าเราสับเองเราคลี่ให้ดูนะว่าเราสับจริงนะให้ผู้ชมเอาเข้าไปเองอย่างนี้ได้นะครับ นี่แบบนี้ รวบเข้าไปเองผู้ชมบางคนเขาสับไม่ได้ไงถ้าเขาสับได้ก็ให้เขาสับแล้วก็ให้เขาตัดนะครับ ตัดกี่ครั้งก็ได้นะครับตัดไป แบบนี้นะครับแล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะคัดไพ่นะครับออกมา2สีนะครับก็คือโพดำกับโพแดงนะครับ ก็จะเหลือข้าวหลามตัดกระดอกจิก ก็จะคือคัด ออกมาเป็น สองสีอะ สองสีสองกองนะครับแต่ว่ากองละสองสีนะ แบบนั้นนะครับระหว่างนั้นเราก็พูดคุยไปนะครับ ว่าไพ่มันถูกสับถูกตัดไว้เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับไม่มีทางที่ไพ่มันจะเรียงได้นะครับตอนต้นเราก็คลี่ให้ดูว่าไพ่ไม่ได้เรียงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียงก็สับไปแล้วตัดไปแล้วนะครับ คัดออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชมเลือก นะครับ เลือกว่าจะเอาสีไหน จะเอากองไหนนะครับเพราะทั้งสองกองมันมีทั้งสองสีอยู่แล้วพอเราคัดเสร็จนะครับ แล้วก็บอกว่าจะเอากองโพดำโพแดงหรือว่าข้าวหลามตัดดอกจิกนะครับเขาจะเลือกกองไหนก็ได้นะ ถ้าเขาเอากองโพดำโพแดงเราก็เอากองข้าวหลามตัดดอกจิกแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ ถ้าเขาเอากองนี้เราก็เลือกกองนี้ถ้าเขาเอากองนี้เราเลือกกองนี้นะครับ สมมุติว่าเขาเลือกกองนี้ ยังไงก็ได้นะ เราให้เขาคว่ำนะครับแล้วให้เขาทิ้งไพ่ คู่กันนะครับ ไพ่เนี่ยถูกสับถูกตัดเรียบร้อยละเดี๋ยวเราทิ้งก่อนนะครับวางตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เขาทิ้ง แบบนี้เนี่ยคู่กันแบบนี้นะครับคู่กันไปเราทิ้งเขาทิ้งเราทิ้งก่อนนะ หงายแล้วให้เขาคว่ำหงายแล้วให้คว่ำนะครับตรงไหนก็ได้หงายแล้วก็คว่ำทิ้งกันเป็นคู่แบบนี้นะครับเราทิ้งหงายเขาทิ้งคว่ำ นะเราทิ้งหงายเขาทิ้งคว่ำเราทิ้งหงายเขาทิ้งคว่ำถ้ามีหลายคนก็ให้หลายคนเล่นก็ได้นะครับ นี่ทิ้งแบบนี้นะครับ ทิ้งไปให้หมดมือเลยหมดสำรับเลยนะครับ อย่างนี้มันใช้พื้นที่นะ ก็ถึงได้บอกไงว่ามันเหมาะสำหรับ ช่วงปลายปีนะครับเป็นกลที่สำหรับญาติสนิทมิตรสหายอ่ะเนี่ยครบละโอ้เพียบเลยนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับความมหัศจรรย์คือไพ่ทุกใบอ่ะมันจะมีคู่ของมันอยู่นะครับอ่ะเริ่มจากใบเห็นไหม10 คู่กับ10นะครับดอกตรงกันสีตรงกันนะครับ นี่ดูคู่กันคู่กันอีกแล้วนะครับเป็นไปได้ยังไงถ้าเป็นคนอื่นสับไม่คู่กันนะเนี่ยถ้าเป็นคุณสับถึงคู่กันคุณเก่งมากเราก็บอกไปนะครับนี่เห็นไหมคู่กันนี่นะครับ นี่คู่กันถ้าเป็นคู่รักเล่นนี่ยิ่งฟินนะครับนี่คู่กัน นะเปิดตรงไหนก็คู่กันว่ะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง นี่มันทั้งสับทั้งตัดแล้วแท้ๆนะนี่เห็นไหม คู่กันหมดเลยนะครับ นี่คู่กันอีกแล้วนะครับ S กับ S นี่3กับ3สีเดียวกัน เลขเดียวกันนะครับ เกิดมาคู่กันจริงๆนี่เห็นไหมนี่จะหล่นนี่คู่กันเห็นไหม8นี่คู่เห็นไหมนี่ก็คู่นะครับ นี่คู่ คู่ คู่นี่คู่นี่ก็คู่นะครับ นี่ คู่กันทั้งสำรับเลยไม่ผิดเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับ มันเป็นไปได้ยังไงทั้งที่ไพ่ไม่ได้เรียงกันและทั้งสับทั้งตัดนะครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของกลนี้นะครับเล่นไม่ยากเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับถึงการ set up นะครับมาเรียนกันเลย สอนนะครับกลนี้มีชื่อว่า Eternal Couples หรือว่าคู่กันจนวันตายนะครับมันเป็นการที่เอฟเฟกต์ไพ่เนี่ยคู่กันทั้งสำรับไม่ผิดเลยแม้แต่คู่เดียวนะครับซึ่งตรงเนี้ย ยากและเหลือเชื่อมากเอฟเฟกต์แบบนี้ปกติเขาจะเล่นกันแค่10ใบ15ใบแต่เนี่ยเล่นกันถึง26คู่52ใบเลยนะครับ แยกไพ่ออกมาเป็น2กองนะครับกองแรกโพดำโพแดงกองนี้นะกองที่2ข้าวหลามตัดดอกจิกนะครับ เอาโพดำและโพแดงกองแรกสับเข้าด้วยกันนะครับมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงไม่สำคัญนะครับ ออเดอร์ของมันจะเป็นออเดอร์ธรรมชาติซึ่งตรงเนี้ยก็คือการสับแบบไม่ได้เรียงนั่นเอง เนี่ยมันหน้าตาแบบเป็นธรรมชาติเพราะมันไม่ได้เรียงนะครับ มันถูกสับออกมาโดย random แต่กองที่2นะครับ ให้ follow the order นะครับเรียงตามกองแรกก็คือข้าวหลามตัดและดอกจิกเนี่ยมีหน้าตาเหมือนกันกับโพดำและโพแดงเดะเลยไม่มีผิดเห็นไหม เลขเดียวกัน สีเดียวกันนะครับ นี่เหมือนกันเหมือนฝาแฝดนะครับแล้วก็ ใช้ไพ่โจ๊กเกอร์นะครับคั่นเอาไว้นะครับใส่โจ๊กเกอร์เข้าไป2ใบนะครับ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเนี่ยคือ set up นะครับเอาออกมาจากกล่อง เราใส่ไว้ในกล่องไว้นะครับอย่างนี้ อย่างนี้ปุ๊บนะเราก็ออกมาจากกล่องนะครับแล้วเราก็คลี่ให้ดูนะครับถ้าเป็นไพ่ bicycle มันจะทำอย่างนี้ได้ไงนะ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างถ้าใครยังไม่มีนะครับ ปุ๊บอย่างนี้นะครับสวยงาม ดูผิวเผินไม่รู้เลยว่ามันเป็นไพ่ที่เรียงมาถูกไหม อ่ะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติครึ่งหนึ่งแล้วเราก็บอกอุ๊ยเมื่อกี้นี้ตอนที่คลี่ให้ดูนะครับเหมือนจะเห็นโจ๊กเกอร์นะเราก็เอาโจ๊กเกอร์ออกมาว่าโจ๊กเกอร์ไม่ใช้ ในเกมนี้กลนี้นะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์ใบแรกเอาออกไปเฉยๆโจ๊กเกอร์ใบที่2เอาออกไป พร้อมกับการแบ่งครึ่งสำรับนั้นไปด้วยนะครับ นี่คือวิธีการแบ่งครึ่งสำรับที่เป็นธรรมชาติมากนะครับก็คือคัดโจ๊กเกอร์ออกไปแล้วแบ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็บอกว่าให้คนดูสับไพ่นะครับหรือว่าเราจะสับเองก็ได้คนดูบางคนสับไพ่ไม่เป็นนะครับเราก็สับ เนี่ยสับแล้วก็คลี่ให้ดูเนี่ยถ้าเป็น Bicycle มันจะทำงี้ได้นะครับว่ามันสับกันจริงๆนะครับ ผู้ชมก็จะเห็นว่ามันสับกันจริงๆแล้วก็ให้ผู้ชมใส่กลับเข้ามานะครับเนี่ย ใส่กลับเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ให้ผู้ชมตัดนะครับ ให้ผู้ชมตัด เงี้ยนะตัดได้นะครับพอตัดเสร็จเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยวจะ คัดไพ่ออกมานะครับ คัดไพ่ออกมา สองดอกนะครับก็คือโพดำโพแดงพูดว่า2ดอกมันดูยังไงอยู่ไม่รู้นะ โพดำโพแดงนะครับโพดำโพแดงออกมาจากข้าวหลามตัดและดอกจิกนะครับ กระบวนการตรงนี้ให้คัดออกมาแต่ว่าอย่าไปสลับออเดอร์มัน นะครับคัดออกมาตรงๆตรงไหนที่ ถูกคัดออกมาก็ให้มันกลับเข้าไปอยู่ตำแหน่งเดิมนึกออกไหมเนี่ย คือแยกออกมาเฉยๆนะครับนี่แล้วก็วางเข้าที่เดิมแบบนี้นะครับระหว่างที่คัดไปก็พูดไปด้วยนะครับ ว่ากลไพ่กลนี้เนี่ยนะ เนี่ยโอ้ยไปตื้อเขากว่าเขาจะสอนมาน่ะยากมากเลย ต้องไปลากลังไปเลี้ยงลูกชิ้นอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่าให้มันเป็น dead air นะระหว่างที่คัดไพ่นะครับเราก็บอกว่ากองเนี้ยโพดำโพแดงกองเนี้ย ข้าวหลามตัดดอกจิกซึ่งออเดอร์มันไม่เหมือนกันเพราะมันถูกสับถูกตัดถูกไหม มันไม่เหมือนกันหรอกเนี่ยแค่ข้างหน้ายังไม่เหมือนกันเลยนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดหักเหนะครับตรงเนี้ยเป็นสูตร จำไว้ให้ดีนะครับ mark ไว้เลยตรงนี้สังเกตใบ สุดท้ายของเขานะครับใบสุดท้ายของเขาคือ2โพดำนะครับนะเราก็บอกว่าคลี่ให้ดูว่าเนี่ยไพ่มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ นะแยกออกมาให้ดูนะครับจนกว่าเราจะเจอ2นะครับแล้วตัดขึ้นมา ให้2อ่ะมันอยู่ ใบบนสุดนะครับซึ่งก็คือใบสุดท้ายของเรานั่นเอง นะครับตัดขึ้นมาแบบนี้นะครับ คราวนี้ ใบสุดท้ายของเรา ก็คือใบแรกของเขานะครับ นี่เพราะว่าเขาจะแจกคว่ำเขาจะเลือกกองไหนก็ได้นะ ถ้าเขาเลือกกองไหนเราก็ทำแบบนี้กองนั้นนะครับ ตัดออกมานะครับคราวนี้เขาแจกใบแรกนะครับ มันจะตรงกันกับใบสุดท้ายของเรานะครับ แล้วก็หงายคว่ำหงายคว่ำมาเราก็แจกหงายก่อนนะครับ เขาก็แจกคว่ำ เราแจกหงายเขาแจกคว่ำแบบนี้นะครับ เนี่ย แจกหงายแจกคว่ำแจกหงายแจกคว่ำนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้ไหมที่มันจะตรงกัน มันจะเข้าคู่กันมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าไพ่มันถูกสับถูกตัด ไว้นะครับส่วนเรื่องการเรียงออเดอร์ ที่มันสลับซับซ้อนพิสดารนั้นผู้ชมไม่ได้ล่วงรู้เลยเรื่องนั้นนะครับมันเป็นการสร้างวงจร ที่มโหฬารมากมันคือการสร้างวงจรทั้งสำรับเลยไง ปกติเขาสร้างวงจรกันนิดหน่อยนะครับ นี่แม่งสร้างแม่ง ทั้งสำรับเลยนะครับ นี่นะมันก็เข้าคู่กันพอดีนะครับ ก็คือหมดปุ๊บคราวนี้เรามาเปิดดูนะครับอันนี้แจ็คนะมันต้องเป็นแจ็คโพดำถูกปะอาจจะแว้งนะครับ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะบังเอิญเปล่าฟุกนะครับ ดูคู่นี้บ้าง7ก็7นะครับ นี่ถ้าเล่นกับคู่รักเล่นกับแฟนยิ่งฟินนะครับทำไมเราคู่กันหมดเลยอ่ะเนี่ย แสดงว่าฟ้าสร้างสวรรค์สาปแล้วแหละนี่ให้เราต้องมาคู่กันนะครับอะไรก็เวอร์ไปนะเอานี่นะครับ นี่พูดไปก็เล่นมุกเสี่ยวน้ำเน่ากันไปนะครับเนี่ยคู่กันทั้งสำรับเลยอ่ะเธอมันเป็นไปได้ไงอ่ะมันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นมั้ง ถ้ามันไม่ใช่พรมลิควิดนะครับนี่ นี่นะครับ เล่นกับแฟนยิ่งฟินนะครับเล่นกับสาวๆนะครับดูดิ นี่คู่กันหมดเลยอ่ะเห็นไหม นี่คู่กันเห็นไหม นี่ฮะ เลขเดียวกันสีเดียวกัน นี่เพราะมันเป็นคู่กัน นะครับ นี่คู่กันหมดเลยไม่ผิดเลย แม้แต่ตำแหน่งเดียวนะครับ เห็นไหม นี่ ปึ๊บนะครับ โอเคนะครับถ้าสงสัยในสูตรนะครับลองดูวิดีโอมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกอย่างมีคำตอบไว้ในสูตรหมดถ้าทำออกมาแล้วไม่เหมือนแสดงว่าคุณทำสูตรผิดนะครับเพราะว่าสูตรมันไม่ยากสูตรเนี่ยสามารถที่จะพลิกแพลงได้ด้วยนะ ตัดสลับในกองหลังได้ข้าวหลามตัดดอกจิกแล้วค่อยตัดกลับมาใหม่นะครับให้ออเดอร์มันดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแต่เริ่มต้นเอาแบบนี้แล้วกันนะผมถือว่าสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับไพ่นะครับก็เอาแบบง่ายๆก่อนเพราะยังไงอ่ะ มันดูไม่รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเกิดการสร้างวงจรขึ้นนะครับ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่าผู้ชมที่ไม่ได้มีพื้นฐานทักษะในเรื่องมายากลมาก่อนสำหรับคนที่มีพื้นฐานทางด้านมายากลมาหรือว่า ได้เป็นสมาชิกนะครับในช่องพี่ salvia the magician ก็จะได้เรียนท่าสับไพ่นะครับ ที่มันเป็นท่าสับไพ่พิสดารเยอะแยะมากมายนะครับสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับกลนี้ได้ให้มันดูสวยงามและเป็นธรรมชาติน่าทึ่งมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้ ไปฝึกให้ดีนะครับแล้วก็นำไปเล่นให้สนุกในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วก็ช่วงคริสต์มาสปีใหม่ ช่วงนี้นะครับ เอาไปเล่นให้สนุกครับ